สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่ผมก็อยู่ใน Xshot ในเซิร์ฟจีนนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเล่นมัมมี่นะครับแต่ว่าจะมาเล่นในด่านใหม่นะครับอ่ามันจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับด่านใหม่นี้ก็ค่อนข้างกว้างมากเลยนะครับอ่ามีที่แอบเยอะมากนะครับ แต่ส่วนมากก็ไม่แอบกันหรอก <laughs> บวกกับมัมมี่ตลอดครับอ่างั้นผมจะแอบแล้วกัน เฮ้ยโดดโดด โดดโดดโดดอ่าจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่เนียนมากนะครับ ผมว่าผมไปบวกดีว่าผมไม่ชอบรอว่ะ <laughs> เอ้ยมัมมี่ บังหน้าบังหน้า เสียวหลังแล้วเนี่ย ใช่หลังเอ้ยแพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้วถอยสิถอยสิ ไปแล้วไปแล้วเอ้ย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 มาแล้วมาแล้วยิงมั่วแล้ว มีกษัตริย์ฟาโรห์ด้วยนะครับกดหมายเลขห้านะครับจะได้เป็นกษัตริย์ฟาโรห์สำหรับกษัตริย์ฟาโรห์นี้ต้องซื้อ item เอานะครับ อ่าถึงจะมีสำหรับความสามารถพิเศษก็ไม่เหมือนกับมัมมี่สองนะครับมัมมี่สองมันสามารถกระโดดสูงได้มี skill ปล่อยพลังแสงอะไรต่างๆนะครับแต่อันนี้ไม่มีเลยนะนี่มีแค่เพิ่มเลือดอย่างเดียวนะครับเพิ่มเลือดก็คือการกด G นะครับนี่จะเพิ่มเลือด เพิ่มเลือดคือไม่ว่าจะเลือดเหลือเท่าไหร่ก็เต็มเลยนะครับ แต่ว่าต้องรอมันชาร์จหน่อยเฮ้ยมันทำอะไรเนี่ย มันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับมันทำอย่างนี้ได้ด้วยเว้ยเจ๋งดีเจ๋งดี เอาไปเซ่ อ่าตอนนี้ผมเป็นร่างไอ้ร่างสามแล้ว ก็คือสามารถกด F ได้นะครับคือป้องกัน ฮีโร่บาเรียแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับพวกนี้นะครับสามารถแปลงร่างได้ นี่โคตรเท่อะ อืมเอาไม่โดน อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวจะยิงให้ดู แม่งโคตรเท่เลย ชูไม่โดนโดนหรือเปล่าวะโดนโดนโดน เท่ปะล่ะ แปลงร่างกลับเป็นพกกลนะครับ มัมมี่อยู่ไหนวะ เอาหาย ไม่แบ่งกันเลยอะ จู ไม่โดนอะไรเลย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเพนเพน เพนสิ อย่ามาอย่ามาขอร้องขอร้องขอร้อง ขอร้องเถอะ โอเค ตายสิตายสิเพื่อนมึงมาแล้วตายดีตายดีมึงไม่ตายกูตายนะ <laughs> หนีหนีหนี <laughs> ไม่พ้นว่ะ นิดเดียวนิดเดียว อยู่ด้วยคนสิ ตรงนี้ผมว่าก็ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ เพราะว่ามัมมี่กว่าจะขึ้นมาก็ต้องโดดแท่นนี้มาก่อนครับ ถึงจะโดดมาแท่นนี้ได้ แต่ว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัยนะ เพราะว่าต้องมันมีสองฝั่งไง ขึ้นมาทางสองฝั่งได้ ฝั่งนี้ก็ขึ้นได้ ฝั่งนี้ก็ขึ้นได้นะ ต้องมีสองคนอยู่นะ ฮึบ ไม่ถึงนะครับทางนี้ อ่า แสดงว่าตรงนี้ปลอดภัยสุดนะครับ หรือเปล่า ใครยิงอะไรวะ ชิบหายแล้วไง เหลือมนุษย์อยู่สองคน สองคนนั่นก็คือเราคนนี้นะครับ อ่า ก็รอมัมมี่มาเลยครับ มาแล้วหนึ่งตัว หนึ่งตัวมาแล้ว เออ อย่านะ ก็บอกแล้วไงไม่ถึง มีที่เดียวที่ถึงนะครับ แฮ่ๆ ตุ้ม เอ้ย กษัตริย์ฟาโรห์มา อย่า อย่าให้มันขึ้นมาเพื่อน อย่าให้มันขึ้นมา อย่า อย่า ยิง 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 ข้างหลังมีเปล่า ไม่มีนะ มาแล้ว มันเริ่มมาแล้ว เอ้ย มันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้ว เอ้ย เฮ้ย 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 วงแตก วงแตก เว้ย เว้ย เฮ้ย ติด ติด อะไรวะ <laughs> เดี๋ยวดิ อะไรอ่ะ ที่เห็นที่ ตรงไหนปลอดภัยบ้างวะ เอ้ย มี มีจุดหนึ่งปลอดภัยนะครับ มีทางเข้ารูเดียวนะครับ ตรงนี้ อ่า ต้องขอเขาเข้าไปแล้วล่ะ เขาไม่ให้เราเข้าไปเลย เข้าไปสิ อ๋อ ชิบหาย ไอ้ห่า เดี๋ยวผมกด F เข้าไปเลยนะครับ กด F เฮือ เฮือ แม่งกด F ยังเข้าไปไม่ได้เลย เพิ่มเลือดก่อน กด G นะครับ กดเพิ่มเลือด อ่า มีหมื่นหนึ่งเลยแป๊บเดียว ไม่ต้องกดเต้นนะครับ ไอ้ห่า มีหมื่นหนึ่งก็จะหมดแล้วเนี่ย ขอเข้าไปหน่อย ขอเข้าไปหน่อย เข้ามาแล้วเว้ย โดนแฟดดิ ไอ้ห่า ทุบมัน นี่แหละ ทุบมัน ทุบมัน เรียบไหม เรียบไหม ยังเหลืออีกหนึ่งตัว มา เรารอรับอยู่ข้างนอก อยู่ไหนวะ นั่นไง นั่นไง กษัตริย์ฟาโรห์ เพื่อน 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 เฮ้ย เฮ้ย ทางนี้ก็มี แต่มันโดดไม่ถึงนะ มันต้องโดดตรงนี้ทางเดียวนะ ทางยาวๆนี่ เฮ้ย เพื่อน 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 อ่า กษัตริย์ฟาโรห์มันจะเล่นแล้วแล้วเว้ย
น้อง旁边。
ว่าแต่ตรงนู้นมันขึ้นมายังไงวะ เดี๋ยวผมลองขึ้นดูนะรอบหน้า ตายซะ ตายซะ แม่งยังเพิ่มเลือดอีกบังอาจมาก อย่างนี้ต้องฆ่าให้ตาย เอ้ย โดนดูด แม่งดูดได้ไงวะ ตัวนี้แม่งร้ายกาจมากนะครับ แม่งดูดได้ เพิ่งรู้นะเนี่ย อย่างนี้ต้องฆ่าให้ตายเว้ย บังอาจดูดเรา เฮ้ยเฮ้ย เสียวเสียวเอ้ยเพื่อนเราเป็นแล้วเราขอโทษ <laughs> อ๋อตรงนี้มันขึ้นตรงนี้นี่เอง ก็ไม่เห็นยากนี่หว่า เดี๋ยวผมมาขึ้นตรงนี้นะครับ จะยิงใส่เราทำไมฮะแค้นอะไรเราเนี่ยแค้นอะไรเราเนี่ย <laughs> เมื่อกี้สงสัยแค้นเราครับเพราะว่าเมื่อกี้เราตบเขา อ่า ผมเปลี่ยนที่ครับผมมาอยู่ตรงนี้ ปึ๊บอ่า มาอย่ามาถอยไปเลยถอยไปเลย อย่ามาหาเราลงไปลงไป ลงไปเออจะฟังดีนี่ อยู่ด้านบนนี้มุมสวยครับมองเห็นด่านชัดเลย อย่านะอย่านะ อย่าให้มันออกอย่าให้มันออก <laughs> ไอ้นี่ยืนนำอะไร ชิบหายละชิบหายละชิบหายละทำไมวิ่งไวจังวะ เต้นทำไมไม่เต้น เยอะเอามา เอานะ ชิบหายเป็นอีกแล้ว เหลือไอ้นี่คนเดียวนะครับ โดดตบก็ไม่ถึงอีก รอเวลาและรอจังหวะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึง กดจีเพิ่มเลือดก่อน อ่าเอ้ยมันเห็นเราแล้ว ไม่นะไม่นะ ไม่นะเออช็อตมันช็อตมันเออเรียบร้อย โอเคผมเข้าเข้ามาอยู่ในกรงนะครับกรงอะไรกรงสมบัติเนี่ยอยากได้จังมีทองอะไรอย่างนี้ไหมเนี่ย <laughs> อ่าหลายคนเดี๋ยวอาจจะสงสัยว่ากล่องพวกนี้มันคืออะไรเดี๋ยวผมเก็บให้ดูก่อนเนาะ อ่าสำหรับกล่องสีทองทองนี้นะครับจะเป็นอาวุธนะครับมันจะสุ่มอาวุธมา นี่มันเป็นอาวุธเอาไหนวะอาวุธหาย เออช่างแม่งเหอะเดี๋ยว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 แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวสิแล้วก็กล่องสีฟ้านี้นะครับมันคือเพิ่ม speed นะครับ จะทำให้เราวิ่งไวมากนะครับนี่อย่างเช่นแบบนี้นะครับ วิ่งไวได้แค่แปดวิเองนะครับอ่าถือว่าก็ดีอ่ะกล่องสีฟ้านะครับ เฮ้ย มาทำอะไรอยู่คนเดียว จึ๊บแม่งเลยจึ๊บแม่งเลยเออตัวฟรี โดดข้ามไปตบแม่งเลยกลัวอะไรวะเออแล้วก็โดดไปข้ามตบไอ้หมอนี่ต่อเลยนี่ double kill ไปเลย อยู่ไหนถึงจะรอดเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ไม่รอดเลยเว้ย มัมมี่แม่งโหดเกินเดี๋ยวผมจะเก็บกล่องนี้ดูนะครับกล่องสีสีทองนี่จะได้ปืนนะครับนี่ปืนนี้มา สามารถเก็บได้สองกระบอกนะครับอืม จัดว่าแจ่มจริงๆ แล้วผมมายิงล่อมันทำไมเนี่ยไอ้ถอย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 แล้วถอยแล้ว หนีหนีเพื่อนหลังเพื่อนหลัง เตือนแล้วนะ ลงไปลงไปโดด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 หนีแล้วหนีแล้ว มามาเข้ามาพวกมึงเข้ามา <laughs> กาดไม่ยั้งครับกาดไม่ยั้ง เข้ามาเซ่มีสองกระบอกนะเว้ย <laughs> ปืนร้อนปืนร้อนเป็นปืนก่อน <laughs> เปลี่ยนกระบอกเปลี่ยนบอกยิงเลยสาดเข้าไปสาดเข้าไปกลัวอะไรวะเฮ้ยแม่งเข้ามาแล้วแม่งเข้ามาแล้ว อ่าอย่าคิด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 จะเข้ามา อย่าคิดแม่งเอ้ย แม่งเอ้ย ไม่เคยจะรอดกับเขาอะ
ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me.